ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวสกินใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในเดือนหน้านะครับและคิดว่าหนึ่งในนั้นจะมีหนึ่งสกินที่แจกฟรีนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะแล้วก็สามารถตามไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสอนรับสกินระดับ legend วิธีรับคูปองฟรีต่างๆนานาผมก็ได้อัปเดตไว้หมดแล้ว สามารถตามไปดูในสองคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมแล้วก็ขอพูดหนึ่งอย่างครับผมช่วงนี้เนาะ YouTube ก็ปิดกั้นช่องผมเป็นอย่างหนักนะครับยังไงก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับผมด้วยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็มีสองโค้ดมาแจกนะครับผมนะตามนี้เลยนะครับผมนะก็ใส่ได้จากการเอ่อแลกโค้ดแมวปั่นตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะก็ใครที่อยากได้ฟรีสามารถใส่โค้ดสองอันนี้ได้เลยนะครับผมนะดูเงื่อนไขแล้วก็ใส่กันได้เลยเนาะโอเคครับก็ถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์เอ้ยไม่ใช่ดีเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราไปดูสกินกันดีกว่านะครับว่ามีสกินอะไรอัปเดตเข้ามาในเดือนหน้าบ้างนะครับผมนะก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรม เอ โอ วี Day นั่นเองนะครับผมนะสำหรับในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เพจที่คอยอัปเดตกิจกรรมนะครับผมนะก็คือนี่เลยนะครับก็ครับสำหรับใครที่อยากจะแบบมาดูกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็สามารถมาติดตามมาคอยดูเพจตรงนี้ได้เหมือนกันได้เลยนะครับผมนะโอเคก็ขออนุญาตด้วยได้เลยครับก็ตรงนี้นะครับผมนะเขาก็ทำการ spoil สกินออกมาใหม่นะครับผมมีด้วยกันทั้งหมดสี่สกินนั่นเองนะครับผมนะคิดว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็น่าจะมีสกินที่เพื่อนๆชอบแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะก็คือหนึ่งครับผมนะเป็นสกินของ Van Dimension Breaker นั่นเองนะครับสกินนี้คือรูป art นี้คือเป็นรูป art จริงๆที่ใช้เป็นของจริงในสกินที่กำลังจะเข้ามานะครับผมนะอาจจะเข้ามาในเดือนหน้าก็ได้เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ Dimension Breaker เนี่ยไม่ค่อยกักนะครับผมมาปุ๊บก็คือปล่อยเลยได้เลยนะครับแต่ Effect Skill เนี่ยรออีกนิดนึงคิดว่าเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนได้เลยนะครับวันนั้นสำหรับตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันแบบละเอียดกันดีกว่านะครับตาเนี่ยสังเกตดีๆจะมีสองสีเนาะเป็นสีฟ้าๆนะครับแล้วก็สีม่วงๆนั่นเองนะครับวันนั้นสำหรับวันนี้เนาะส่วนหน้าตาก็หล่อตามสไตล์อยู่แล้วนะครับวันนั้นสำหรับเซต Dimension Breaker เป็นผู้ชายก็คือแบบหน้าแบบหล่อๆอนิเมะส่วนผู้หญิงก็แบบสวยๆน่ารักน่ารักเลยนะครับผมนะก็ถ้าเกิดดูจากรูป art ตัวนี้แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างสวยค่อนข้างมากนะครับผมนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องไปเห็นเอฟเฟกต์กันอยู่ดีเนาะว่าจะสวยเหมือนหน้าตาหรือเปล่านะครับผมนะแต่คิดว่าก็ต้องรอลุ้นดูนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นะฮะก็รอติดตามเลยครับผม Van Dimension Breaker ได้เลยนะครับไปกันต่อครับผมตัวที่สองเนาะก็คือตรงนี้นะครับจะเป็นสกินในเซตของ เอ โอ วี Day นะครับผมนะที่จะเข้ามาในเดือนหน้าเนาะก็คือเป็นสกินของเคนนะครับผมนะสำหรับสกินนี้นั่นเองนะครับผมนี่ดูหน้าตาครับผมนะคล้ายๆอันเลนเหมือนกันนะแล้วก็ มีสัญลักษณ์มีน้องอยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็นี่ครับผมเป็นต่อยหมัดนะครับอารมณ์ก็คล้ายๆลาสเหมือนกันนะถ้าเกิดเข้ามาเป็นลาสผมคิดว่าก็น่าจะหล่อเท่เหมือนกันนะสำหรับสกินนี้นั่นเองนะครับแต่เข้ามาเป็นสกินของเคนนั่นเองนะครับต่อไปครับผมนะสกินของแอนเนตนะครับคือแบบน้องน่ารักมากๆครับผมนะก็ช่วงนี้แอนเนตบอกเลยว่าตัวโกงครับผมนะสำหรับตอนนี้นั่นเองนะครับผมนะก็มีสกินใหม่เข้ามาอย่าเพิ่ง nerf ละกันนะครับผมนะสำหรับน้องแอนเนตนั่นเองนะครับขอให้แบบได้ใช้สกินใหม่ในการเล่นก่อนแล้วค่อย nerf ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้บอกเลยว่า
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะ เติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
คนน่ารักมากสำหรับสกินนี้คือแบบผมก็อยากได้มากๆเลยนะครับต่อไปครับผมนะก็เป็นสกินของมากังกานะครับถ้าเกิดดูจากตรงนี้แล้วมีโอกาสที่จะเป็นสกินระดับ limited เขียวค่อนข้างสูงนะครับนะสกินนี้เนี่ยก็มีอารมณ์คิดว่าอาจจะแจกฟรีเพิ่มเติมนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเนาะเซตของเอ่อ เอ แอล วี Day นะครับหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีที่แล้วนะครับหรือว่าสองปีที่แล้วเนี่ยก็จะแจกเป็นเซตสองสกินทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ในปีนี้ก็คิดว่าก็คงจะไปแจกเป็นเซตสองสกินเหมือนกันก็คือจะมีหนึ่งสกินเนี่ยที่มีเอฟเฟกต์แล้วก็มีหนึ่งสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับก็สกินนี้ผมคิดว่าก็มีโอกาสแจกฟรีค่อนข้างสูงเหมือนกันก็รอติดตามนะครับสำหรับสกินของมากังกานั่นเองนะครับโอเค ก็ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยจะมีทั้งกันทั้งหมดสี่สกินนะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งสกินนะครับผมนะที่เป็นในสกินในเซตเดียวกับ เอ แอล วี Day ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะก็คือเป็นสกินที่แบบสูงขึ้นอะไรประมาณนี้แหละก็คือนี่นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์ของเขานั่นเองนะครับทีมเคนแล้วก็ทีมสจวตนั่นเองนะครับผมนะตัวนี้ก็มีคิดว่าน่าจะมีกรอบเนี่ยน่าจะได้แจกฟรีนะ <laughs> สำหรับตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอทำกิจกรรมกันไม่แน่ก็อาจจะแบบพิมพ์ปุ๊บรับกรอบปั๊บอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับไม่ใช่จะมีแค่สกินเหล่านั้นเนาะยังมีสกินอีกหนึ่งสกินนะครับผมนะก็คือจะเป็นสกินของสจวตนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่ออาจจะอัปเดตผิดนิดนึงนะครับเพราะตัวเนี้ยมาเป็นสกินของเคนแล้วนะครับแต่ว่าสกินที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เนี่ยที่เป็นรูปเงาๆเนี่ยจะเป็นสกินของสจวตนั่นเองนะครับนะที่จะอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็รอติดตามเลยครับผมก็คิดว่าน่าจะอัปเดตมาในสกินเซตหน้านะครับแต่คิดว่าก็คงจะเข้ามาพร้อมๆกันนะครับไม่ได้ต่างกันมากเนาะแต่แค่แบบยังกักอยู่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นสกินสจวตเพิ่มอีกหนึ่งสกินนะครับที่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะอาจจะมัวๆหน่อยเพราะว่ารูปเต็มเนี่ยยังไม่มานั่นเองนะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับผมนะสำหรับสี่สกินใหม่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเราไปดูกันที่ของแต่งก่อนแล้วกันนะครับอันนี้คือจะเป็นของแต่งของเซต Dimension Breaker นั่นเองนะครับก็จะมาพร้อมรูปโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์แล้วก็อีโมจิเอฟเฟกต์ท่าเต้นต่างๆปุ่มแล้วก็ป้ายประกาศนะครับผมนะก็มากันแบบจัดเต็มครบเซตเลยนะครับแล้วก็โมเดลถ้าเกิดดูจากในรูปนี้อาจจะยังคงแปลกๆอยู่นั่นเองนะครับถ้าเกิดมาเป็นแบบนี้จริงต้องไปลุ้นเอฟเฟกต์แล้วนะครับผมว่าจะสวยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดโมเดลมาแบบนี้อาจจะดูแบบ แปลกๆค่อนข้างเยอะนะมันดูแบบไม่ค่อยว้าวมันดูแบบไม่ค่อยเท่นะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับต้องรอติดตามครับผม <laughs> โอเคแต่ว่ารูปโปรไฟล์กับกรอบเนี่ยทำมาค่อนข้างดีนะครับผมรูปโปรไฟล์ก็คิดว่าอาจจะเป็นรูปโปรไฟล์แบบวิบวับส่วนกรอบเนี่ยก็ไม่น่าวิบวับเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเซต Dimension Breaker ไม่มีกรอบที่เป็นขยับโอเคตัวนี้ก็เดี๋ยวไว้รอติดตามเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นรวมของเสริมทั้งหมดในอัปเดตครั้งนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีอะไรกันบ้างครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นเซตของ Dimension Breaker เนาะก็คือปุ่มนะครับผมซ้ายขวานั่นเองนะครับผมแบบนี้นั่นเองนะครับนี่ปุ่มโจมตีกับปุ่มเอ่อเลื่อนๆนั่นเองนะครับผมโอเคไปกันต่อครับอันนี้ก็คือจะเป็นคอนเซปต์ของป้ายประกาศนะครับผมก็จะมีเป็นของ Nakroth Dimension Breaker แล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับจะเป็นสกินของเคนนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เลยทำให้ผมคิดได้แล้วก็ค่อนข้างขออนุญาตใช้คันแบบที่อัปเดตกิจกรรม RoV มาผมก็ทำคลิปมาหลายปีแล้วคิดว่าสกินของเคนแล้วก็สกินนี้เนี่ยแจกฟรีนะครับผมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีป้ายประกาศได้เลยนะครับผมนะถ้าเกิดย้อนกลับไปอย่างเช่นสกินของเซตเดเอ่อเซตนาคอสที่เข้ามาเมื่อปีที่แล้วจะมาพร้อมกับสกินและป้ายประกาศนะครับผมนะที่ให้แบบให้เราได้รับฟรีเนาะซึ่งครั้งนี้ในที่เข้ามาจะมีป้ายประกาศของเคนนะครับก็เลยคิดว่าสกินเคนสกินนี้เนี่ยแหละแจกฟรีแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนะก็ยังไงแล้วเพื่อนๆยังไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่ผมคิดว่ายังไงแจกฟรีแน่นอนรอติดตามได้เลยนะครับส่วนสกินของเคนเนาะส่วนอีกหนึ่งสกินเนี่ยก็จะเป็นสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์แน่นอนนะครับก็ต้องไปรู้ว่าจะเป็นสกินตัวไหนนั่นเองนะครับก็มีโอกาสเป็นสกินของมากังก้านั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นพวกกรอบนะครับผมนะกรอบเนี่ยที่คิดว่าแจกเนี่ยก็คงจะเป็นกรอบของทีมที่เราน่าจะสามารถเลือกได้นะกรอบทีมจะสจวตแล้วก็กรอบทีมเคนนะครับแล้วก็กรอบของ เอ พี แอล เนี่ยก็คิดว่าน่าจะแจกด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเซตรูปโปรไฟล์นะครับผมนะมี เอส โอ เอส ค่อนข้างเท่นะสำหรับรูปโปรไฟล์อันนี้ส่วนตัวค่อนข้างชอบนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอีโมจินะครับ หนึ่ง วี หนึ่ง ครับผมแล้วก็มีแบบอะไรวะแล้วก็อีโมจิของนาคอสเอ้ยไม่ใช่นาคอสดิแวนนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมนะเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์วิ่งนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ก็ค่อนข้างเท่แล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อคิดว่าน่าจะเป็น สังหารนะสำหรับอันนี้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวนี้น่าจะแบบเอฟเฟกต์สังหารนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้แล้วก็นี้จะเป็นท่าเต้นนะครับผมก็จะเป็นของแต่งประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขออนุญาตสรุปเลยแล้วกันนะครับสกินที่คิดว่าจะแจกฟรีในคอลเลคชันเดือนหน้านะครับหรือว่า เอ โอ วี Day นั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นสกินของสจวตเนี่ยแน่นอนครับผมหนึ่งสกินนะครับมีเอฟเฟกต์สกิลด้วยนะสำหรับสกินนี้นั่นเองนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีอีกหนึ่งสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกิลก็อาจจะเป็นสกินของมากังก้าก็ได้ตัวนี้อาจจะยังไม่คอนเฟิร์มต้องรอติดตามนั่นเองนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะก็ขออนุญาตมาอัปเดตตัวนี้เลยแล้วกันนะครับนี่ทุกคนเตรียมพร้อมกับ เอ โอ วี หรือว่า ROV Day นั่นแหละทุกคน สองพันยี่สิบห้า สุดยิ่งใหญ่นะครับ เปิดให้เล่นเนี่ย สิบเอ็ด สกิน เอฟ เอ็ม วี พี ตลอดนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับผมนะ เปิดให้เล่น สิบเอ็ด สกินนะครับ ระดับ เอฟ เอ็ม วี พี แล้วก็ เอ ไอ ซี นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับกิจกรรมนะครับ กล่องสกินฟรีมีเอฟเฟกต์นะครับ เพียงแค่ล็อกอินนะครับผม สาม วันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะวันใดวันหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะก็จะมีสกินหลากหลายนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้ก็สามารถเล่นสกินฟรีตรงนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็ใครอยากเล่นสกินไหนรอจัดเลยครับผมมี สิบเอ็ด สกินนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายค่ะ
Focus on yourself first.